สอง แต่ นะครับเกาหลีเหนือมีน้อยมากนะครับมีเหมือนกันนะแต่มีน้อยผลิตขึ้นเองนะครับคุณภาพก็ยิงตกส่วนใหญ่นะครับยิงไม่ถึงเป้าหมายส่วนใหญ่แต่สหรัฐอเมริกาไม่ต้องการให้มีเพราะมีอำนาจการต่อรองจะสูงกว่าการจับมือระหว่างวลาดาเมียร์ปูติน กับคิมจองอึนนั่นคงสะท้อนให้เห็นว่านะครับสถานการณ์ของโลกนั้นไม่สู่ก็เรียกว่าไม่ปกติและอะไรก็เพราะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้มีทั้งเศรษฐกิจสังคมรวมทั้งเรื่องที่เกี่ยวข้องอาจจะถึงขั้นสงครามโลกเลยทีเดียว เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจฮะราคาน้ำมันก็ขึ้นอีกฮะทองคำก็ฟื้นแรงหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกนะครับ NVIDIA ขึ้นแท่นบริษัทมูลค่าสูงสุดในโลก ราคาน้ำมันขยับขึ้นกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสืบเนื่องจากสถานการณ์ที่ลุกลามในยุโรปและตะวันออกกลาง ที่เสี่ยง คุกคามอุปทานของโลกส่วนวอลล์สตรีทนะครับปิดบวกได้แรงหนุนจาก NVIDIA ขณะที่ทองคำก็ปรับขึ้น เช่นกันนะครับในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินก็ ถึงเกาหลีเหนือแล้วก็ประกาศกร้าวนะครับโสมแดงรับมือภัยคุกคามจากสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินเดินทางถึงเกาหลีเหนือแล้วนะครับถือว่าเป็นการเยือนครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปี นะครับพร้อมประกาศกระชับความสัมพันธ์ทั้งทางด้านการค้าความมั่นคงอย่างแน่นแฟ้นมากขึ้นกับทางเปียงยาง ชาติติดอาวุธนิวเคลียร์และสนับสนุนให้โสมแดงรับมือกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่เหตุการณ์สลดแล้วก็ร้อนจัดนักแสวงบุญเสียชีวิตแล้วกว่าครึ่งพันระหว่างพิธีฮัจญ์ พวกนักแสวงบุญอย่างน้อยหลายร้อยรายนะครับต้องเสียชีวิตลงอย่างน่าสลดระหว่างประกอบพิธีฮัจญ์ในนครเมกกะ ท่ามกลางอากาศที่ร้อนระอุนะตามรายงานของสื่อมวลชนและสื่อต่างประเทศ ในซาอุดิอาระเบียนะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ สหรัฐอเมริกาก็มีการขีดเส้นนะครับยูเครนจะเข้าร่วมนาโต้ก็ต้องชนะรัสเซียให้ได้ก่อน จอห์นเกอร์บี้โฆษก ความมั่นคงนะครับของสหรัฐอเมริกา กล่าวระหว่างการแถลงประจำปีว่าหากสมาชิกนาโต้ยูเครนจำเป็นจะต้องมีชัยชนะ ในสงครามกับรัสเซียเป็นระดับแรกก่อนที่จะเข้าร่วมกับนาโต้เคอร์บี้ระบุว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐอเมริกาเชื่อว่าอนาคตของยูเครนในนาโต้ นะครับแต่ยังมีอีกหลายอย่างที่จำเป็นจะต้องทำก่อนที่ยูเครนจะเข้าร่วมนะครับพันธมิตรทหารแห่งนี้อย่างเป็นทางการสรุปยูเครนโดนต้ม นะครับ ในขณะที่อีลอน มัสก์ก็เชื่ออนาคตฝังชิปในสมองสื่อสาร ผ่านทางโทรจิต โทรศัพท์มือถือจะกลายเป็นสิ่งที่ล้าสมัยในอนาคตและถูกแทนที่ด้วยชิปที่ถูกฝังลงในสมองมนุษย์โดยตรงแทนจากคำทำนายเมื่อเร็วๆนี้ของอีลอน มัสก์นะครับมหาเศรษฐีด้านเทคโนโลยี ในขณะที่ Nvidia นะครับล้มแชมป์ Microsoft ขึ้นแท่นบริษัทที่มีมูลค่าการตลาดสูงสุดในโลก Nvidia นะครับบริษัทผลิตชิปรายใหญ่ของสหรัฐอเมริกาโค่น บัลลังก์ยักษ์ใหญ่ Microsoft กลายเป็นบริษัทที่มีมูลค่าการตลาดสูงที่สุดหลัง โปรเซสเซอร์นะครับระดับ High-End ที่บริษัทผลิตได้กำลังเข้ามามีบทบาทสำคัญในการช่วงชิงความเป็นหนึ่งด้านเทคโนโลยี นะครับตลาดหุ้นของ Nvidia นะครับไต่ขึ้น สามจุดเจ็ด สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้าจุดห้าแปด ดอลลาร์สหรัฐอเมริกาต่อหุ้นส่งผลให้มูลค่าการตลาดสูงสุดแต่ระดับ สามพัน ขอไปฮะแต่ระดับ สามจุดสามสามห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเพียงไม่กี่วันหลังจากที่ Nvidia เพิ่งสามารถ แซงนะฮะ Apple ขึ้นมาได้เป็นเบอร์สองของโลกเลยทีเดียวนะครับในขณะที่ฮึกเหิม ทันทีฮะผู้นำไต้หวันนะครับลั่นสันติภาพกับจีนต้องใช้กำลังทหารหลังสหรัฐอเมริกาขายขีปนาวุธโดรนให้อีก สามร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประธานาธิบดีไล่ชิงเต๋อแห่งไต้หวันแถลงข่าวว่ามีเพียงความแข็งแกร่ง ทางทหารเท่านั้นที่จะสามารถรักษาสันติภาพกับจีนได้และชาวไต้หวันจะไม่ยอมจำนนต่อภัยคุกคาม ของปักกิ่ง ภายหลังจากสหรัฐอเมริกาอนุมัติ การเร่งส่งขีปนาวุธและโดรนให้แก่ไต้หวันอีก สามร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับในขณะที่รัสเซียเผยกำลังคุยพันธมิตรเล็งติดตั้งขีปนาวุธพิสัยใกล้ให้ชาติคู่หู รัสเซียกำลังพูดคุยกับบรรดาพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุด ในประเด็นการจำกัด การขีปนาวุธพิสัยไกลตามรายงานของสำนักข่าวทัสนิวนะครับอ้างอิงจากเซอร์เกย์ บรากลอฟนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศของทางฝั่งรัสเซียนะครับในขณะที่รอยเตอร์ก็มีการแฉ นะครับสหรัฐอเมริกาเพิ่มแรงกดดันเนเธอร์แลนด์ญี่ปุ่นหยุดส่งออก เครื่องมือผลิตชิปก้าวหน้าให้กับทางฝั่งจีน สหรัฐอเมริกานะครับส่งเจ้าที่เดินทางไปยังญี่ปุ่นหลังจากที่เข้าพบกับเจ้าที่ ของรัฐบาล เนเธอร์แลนด์ในความพยายามโน้มน้าวให้พันธมิตรทั้งสองช่วยกันเตะสกัด จีน ไม่ให้เข้าถึงศักยภาพผลิตเซมิคอนดักเตอร์ชั้นสูงตามข้อมูลของแหล่งข่าวที่ได้มีการเปิดเผยกับทางฝั่งของรอยเตอร์ ในขณะที่เตรียมที่จะมีการเอาคืนฮะค่ายรถของจีนนะครับยุปักกิ่งขึ้นภาษีน้ำมัน เบนซินจากยุโรปนะครับสำหรับรถชนิดดังกล่าวแก้แค้นรีดภาษีรถ อี วี จีน บรรดาผู้ผลิตรถยนต์จีนเรียกร้องให้ปักกิ่งขึ้น ภาษีรถยนต์น้ำมันเบนซินที่นำเข้าจากยุโรปเพื่อตอบโต้การแก้แค้นที่สหภาพยุโรปหรือ อี ยู สั่งซื้อ แล้วก็ขึ้นภาษีรถไฟฟ้านำเข้าจากจีนตามรายงานของหนังสือพิมพ์ The Global Times นะครับในการประชุม แบบเปิดขออภัยฮะในการประชุมแบบปิด ซึ่งตัวแทนจากค่ายรถยุโรปเข้าร่วมด้วย ผู้ผลิตรถยนต์จีนหลายเจ้ารวมถึงนะครับผู้แทนอุตสาหกรรมรถยนต์ได้เสนอแนะ ให้รัฐบาลขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์ ขนาดใหญ่ที่ใช้ น้ำมันเบนซินจากฝั่งสหภาพยุโรปนะครับ เรื่องที่เป็นไฮไลท์นะครับและน่าสนใจและควรนำมาวิเคราะห์ก็เป็นเรื่องของพิธีนะครับที่ปรากฏว่ามีการแสวงบุญที่ นครเมกะนะครับเป็นพิธีฮัจญ์นะครับซึ่งปรากฏว่าจากอากาศที่ร้อนระอุรอบนี้ก็มีคนเสียชีวิตไปแล้วกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ราย ในนั้นก็ สามสิบสาม รายเป็นชาวอียิปต์และเกือบทั้งหมดเสียชีวิตเนื่องจากอาการป่วยจากความร้อนขณะที่รอยเตอร์ไม่ยืนยันตัวเลขดังกล่าว นะครับการเหยียบกันตายนะครับไฟไหม้เต็นท์และอุบัติเหตุอื่นๆคือต้นตอทำให้ผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน ระหว่างพิธีฮัจญ์ในซาอุดิอาระเบียนะครับในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาแต่ในปีนี้สถานีโทรทัศน์ซาอุดิอาระเบียรายงานว่า อุณหภูมิแตะระดับ ห้าสิบเอ็ดจุดแปด องศาเซลเซียสเลยทีเดียวฮะภายใต้ร่มเงาของมัสยิดหลวง แห่งนครเมกะในพิธีฮัจญ์นะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันศุกร์ที่ สิบสี่ มิถุนายนที่ผ่านมานะครับผลการศึกษาพบว่า โลกนั้นอากาศกำลังสูงขึ้นแซงหน้ายุทธศาสตร์ต่างๆที่กำหนดจากสภาวะโลกร้อนขณะที่ผลการศึกษานะครับเชื่อว่าอุณหภูมิที่สูงขึ้น ในซาอุดิอาระเบียสืบเนื่องมาจากสภาวะโลกร้อนนะครับนั่นทำให้นักแสวงบุญประกอบพิธีฮัจญ์ก็เสี่ยงกับอันตรายมากขึ้นจริงๆแล้วก็ถ้าเป็น เป็นคอนเสิร์ตนะฮะหรือว่าเป็นพิธีงานอื่นๆนะคนจัดงานดังกล่าวก็จะต้องเป็นผู้รับผิดชอบ นะครับแน่นอนฮะแต่พอดีเป็นเรื่องของพิธีฮัจญ์นักบุญหลายคนก็ต้องพึ่งร่ม ในการปกป้องตนเองนะเรื่องของแสงแดดขณะที่เจ้าที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็มีการเตือนนักแสวงบุญให้คอยดื่มน้ำอยู่เสมอและหลีกเลี่ยงกลางแจ้ง ในชั่วโมงที่ร้อนที่สุดนะซึ่งเกิดขึ้นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายโมงฮะจริงๆวิธีแก้ไม่ยากเลยนะฮะก็จัดเวลาเข้าออกเวลาที่เป็นอันตรายก็หยุดไปก่อนแต่ตอนนี้เขาก็ยังคงให้เดินหน้าต่อไปก็เลยมีเหตุการณ์เหยียบกันเองและอากาศที่ร้อนจัดทำให้คนเสียชีวิตไปมากกว่า ห้าร้อยห้าสิบห้า คนเลยทีเดียว ประเด็นที่น่าสนใจและน่าสังเคราะห์คือการเดินทางมาของวลาดิเมียร์ปูตินที่เปิดตัวเป็นทางการที่มาเจอกับผู้นำคิมจองอึนสื่อมวลชนนะครับของสหรัสเซียและเกาหลีเหนือได้จับได้ยืนยันว่ามีการจับมือกันและโอบกอดพูดคุยกันข้างๆเครื่องบินของปูติน นะครับตั้งแต่เวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับหลังแวะพักช่วงสั้นๆในแดนตะวันออกไกลของรัสเซียจากนั้นผู้นำทั้งสองก็ขึ้น ลีมูซีนเดินทางไปด้วยกันใกล้เคียงกันก็เข้าไปโรงแรมของปูติน นะครับสำนักข่าว Interfax นะครับของรัสเซียก็รายงานว่าการเดินทางมาเยือนครั้งนี้ของปูตินได้มีการเจรจาพบปะหารือแบบตัวต่อตัวนะครับระหว่างคิมจองอึน นะฮะกับงานดนตรีกาล่าพิธีต้อนรับแบบรัฐพิธีกองเกียรติยศลงนามในเอกสารต่างๆและมีการเผยแพร่ ถ้อยแถลงของสื่อมวลชนด้วยอย่างไรก็ตามนะคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเห็นความแตกแยกเกี่ยวกับการ จัดการเปียงยางโดยรัสเซียและจีนบอกว่ามาตรการการคว่ำบาตร เพิ่มเติมไม่ได้ช่วยอะไรนะครับส่วนวอชิงตันและก็พันธมิตรเอเชียกล่าวหาปักกิ่งและมอสโกยุยงส่งเสริมเกาหลีเหนือ ด้วยการปกป้องเปียงยางจากการถูกคว่ำบาตรเพิ่มเติมหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจในเกาหลีเหนือปูตินก็เดินทางเยือนเวียดนาม นะครับต่อไปซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะสถานการณ์ตอนนี้เกาหลีเหนือเนี่ยนะฮะมีอาวุธนิวเคลียร์นะครับสหรัฐอเมริกาก็มีอาวุธนิวเคลียร์มีมากกว่าเกาหลีเหนือนะครับแต่สหรัฐอเมริกากำหนดว่าตัวเองจะต้องมีอาวุธมากที่สุดแต่ปรากฏว่าก็เป็นมีมากรองจากรัสเซียรัสเซียมีเป็นอันดับหนึ่งสหรัฐอเมริกามีเป็นอันดับสองแต่ นะครับเกาหลีเหนือมีน้อยมากนะครับมีเหมือนกันนะแต่มีน้อยผลิตขึ้นเองนะครับคุณภาพก็ยิงตกส่วนใหญ่นะครับยิงไม่ถึงเป้าหมายส่วนใหญ่แต่สหรัฐอเมริกาไม่ต้องการให้มีเพราะมีอำนาจการต่อรองจะสูงกว่าการจับมือระหว่างวลาดิเมียร์ปูติน กับคิมจองอึนนั่นคงสะท้อนให้เห็นว่านะครับสถานการณ์ของโลกนั้นไม่สู่ก็เรียกว่าไม่ปกติและอะไรก็พร้อมจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเวลานี้นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล